เดี๋ยวผมพากันไป ที่ประเทศญี่ปุ่นบ้างดีกว่า ในสักหนึ่งเรื่องนึงนะครับเดี๋ยวหลังจบเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวจะให้คุณผู้ฟังเนาะขึ้นมาแชร์เรื่องผีกันนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยจะมีเรื่องไทยมาเล่าให้ฟังต่อนะฮะว่าเออเดี๋ยวดูกันนะว่าวันนี้จะมีเรื่องอะไรมา เล่าให้ฟังบ้างนะครับผมอ่ะมา ไปกันที่เรื่องญี่ปุ่นสักเรื่องนึงนะครับ เพื่อนๆเคยได้ยินในนี้ไหมเคยได้ยินคำว่าเนินฝาแฝดบ้างหรือเปล่า เออไหนๆเราก็ฟังเรื่องญี่ปุ่นกันมาเยอะแล้ว มีใคร รู้จักเนินฝาแฝดบ้างไหมเอ่ยในประเทศญี่ปุ่น เออมันเป็นตำนานที่แบบ ค่อนข้างดังมากๆเลยนะ ผมเล่าเรื่องนี้ให้ฟังก็แล้วกันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เนินฝาแฝดอ่าไม่รู้ว่าเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะ เคยไปฟังมาจากที่ไหนบ้างแล้วหรือเปล่า แต่ว่าเรื่องที่ผมจะเล่าให้ฟังต่อไปนี้เนี่ย ถ้าถามว่าเนินฝาแฝดคืออะไรเนี่ยเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังในเรื่องกันแล้วกันนะครับ คือเรื่องนี้มันเป็นตำนานที่ค่อนข้างดังเลยนะในประเทศญี่ปุ่นน่ะคือตำนานเนี่ยมันจะมีอยู่ว่าที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในประเทศญี่ปุ่น ผมจำไม่ได้แล้วว่าอยู่ในจังหวัดไหน แต่เขาบอกว่าที่หมู่บ้านหมู่บ้านนี้มักจะมีเด็กแฝดเนี่ยเกิดขึ้นในหมู่บ้านมากกว่าจังหวัดอื่นๆคือในจังหวัดนี้ครับเด็กแฝดจะเกิดขึ้นเยอะมาก ทั้งชายชายหญิงหญิง แต่ที่จะเยอะเป็นพิเศษก็คือ ชายหญิงที่เป็นแฝดกัน ส่วนน้อยนะที่เราจะได้ยินว่าผู้ชายกับผู้หญิงเป็นแฝดกัน ถามว่ามันมีไหมมันก็มีแหละแต่ว่ามันก็น้อยจริงๆอ่ะมันเป็นส่วนน้อยจริงๆที่เราจะได้ยินว่าแฝดต่างเพศกัน แล้วเรื่องราวเรื่องนี้ด้วยความที่มันดังมากๆนะครับมันก็เลยเข้านักอ่ามันก็เลยไปเข้าหูของนักข่าวคนหนึ่ง นักข่าวคนนี้มีชื่อว่ายูตะ คือยูตะเนี่ยเขาเป็นคนทำงานอยู่ในสำนักข่าวที่หนึ่งแล้วก็ในชีวิตประจำวันของเขาเนี่ย จะต้องเดินทางไปตามเมืองต่างๆเพื่อที่จะไปหาข่าวแปลกๆเนี่ยมาออกในรายการทีวี ซึ่งข่าวที่เขาไปทำเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะเป็นอะไรแบบทำนองนี้นั่นแหละครับแบบว่าของแปลกๆอาทิเช่น ป่าอากาโอกิการะอะไรเงี้ยครับป่าฆ่าตัวตายหรือว่า ตุ๊กตาผีสิงตุ๊กตาผมผี อ่าผมไม่รู้ว่าเคยได้ยินกันหรือเปล่านะเกี่ยวกับตุ๊กตาผมผีที่เขาบอกว่าตุ๊กตาตัวนี้มันมักจะมีผมที่ยาวออกมาจากหัวของตัวเองได้ เออทั้งที่มันเป็นมันเป็นแค่ตุ๊กตา คือเขาก็จะหาข่าวอะไรทำนองนี้นะครับข่าวลี้ลับข่าวความเชื่อเอามาออกในรายการทีวีของเขา จนกระทั่งไอ้เรื่องของหมู่บ้านที่บอกว่ามีแฝดเกิดขึ้นเยอะกว่าหมู่บ้านอื่นๆหรือว่าในจังหวัดอื่นๆเนี่ย ไปเข้าหูของยูตะเข้า เขาก็เลยเก็บของ เดินทางมาที่เมืองเมืองนี้เลย ซึ่งตอนที่เขาออกเดินทางมาจากบ้านเนี่ย คือตอนนั้นมันเป็นช่วงเย็นๆแล้วเพราะว่าในช่วงเช้าอ่ะเขาไปถ่ายทำรายการอีกรายการหนึ่งมาเป็นอีกเทปหนึ่ง แล้วก็หลังจากที่กลับมาบ้านเนี่ย ก็เก็บของแล้วก็เดินทางมาที่เมืองเมืองนี้ ซึ่งการเดินทางของยูตาเนี่ยเขาจะมาคนเดียว แบ็คแพ็คมาเลย ก็นั่งรถไฟฟ้าเนี่ยมาที่เมือง ก็นั่งมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนใช้ระยะเวลาเดินทางค่อนข้างนานเหมือนกันกว่าจะมาถึงที่จังหวัดจังหวัดนี้ได้นะครับ หลังจากที่รถไฟฟ้ามาถึงที่จังหวัดเนี้ย ตอนนั้นเวลาห้าทุ่มละ เป็นรถไฟเที่ยวสุดท้ายละ เขาก็เดินลงสถานีรถไฟฟ้ามาปั๊บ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  ก็เดินไปตามไหล่ทางเรื่อยๆคือในประเทศญี่ปุ่นนะครับเขาจะไม่ได้มีรถแท็กซี่มาจอดข้างล่างสถานีเหมือนบ้านเรานะที่แบบลงมาข้างล่างก็จะเจอรถแท็กซี่จอดต่อแถวกันเลยอ่ะอันนั้นไม่มีนะเขาจะมีแบบ เป็นจุดที่เอาไว้รับผู้โดยสารโดยเฉพาะ หลังจากที่ยูตะเขาเดินลงมาจากรถไฟฟ้าเนี่ย เขาบอกว่าบรรยากาศตอนนั้นคือรถสักคันหนึ่งที่วิ่งบนถนนเนี่ยยังไม่มีเลยอ่ะ เขาก็ไม่รู้ว่าจะหาแท็กซี่ที่ไหนเนาะ ก็พยายามจะเดินไปก่อน เดิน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 ไปกล่าวว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็คงจะมีป้ายรถเมล์หรือว่า คงจะมีแท็กซี่ขับผ่านมาแหละ ซึ่งให้เพื่อนๆลองนึกภาพตามนะครับเวลาประมาณสักห้าทุ่มกว่าๆมืดๆต่างจังหวัด แล้วเดินอยู่ริมฟุตบาทคนเดียวอะ ถึงแม้ว่าจะเป็นเมืองที่เจริญขนาดนั้นนะผมว่าบรรยากาศมันก็ค่อนข้างน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะ เขาก็เดินตามทางไป เดินเลาะฟุตบาทไปครับเดินปุ๊บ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  ข้างทางก็จะมีบ้านคนบ้างมีร้านขายของบ้าง แต่ทุกบ้านเนาะก็ปิดไฟเข้านอนกันหมดแล้วร้านเลินอะไรปิดหมด ระหว่างที่เดินไป ก็ไปเจอตึกอยู่ตึกหนึ่ง ตึกเนี้ยน่าจะเป็นตึกร้างแหละเพราะว่าดูจากทรงอ่ะมันเป็นซากปรักหักพังหมดแล้วอ่ะเหมือนมันยังสร้างไม่เสร็จ หรือว่ามันเป็นตึกร้างก็ไม่รู้อ่ะ แต่คาดว่าน่าจะร้างแหละเพราะว่ามันค่อนข้างเก่า เขาก็มองเข้าไปในตึกร้าง ในตึกร้างเนี่ยมันก็มืดๆทึมๆเนาะ เขาก็คิดในใจนะว่าเอ๊ะถ้ามองเข้าไปเนี่ยแล้วเกิดมันมีอะไรพุ่งออกมาหาเขาเนี่ย เออมันคงจะได้เรื่องไปลงข่าวแล้วแหละหรือว่าอาจจะได้คอนเทนต์ในการไปลงข่าวก็ได้อะไรเงี้ยเขาก็มองมองมอง ในระหว่างที่มองก็เดินไปด้วย พอมองไปเดินไปเนี่ย ปรากฏว่ามันมีสิ่งที่สะดุดตาเขาอยู่ที่หนึ่ง ก็คือข้างกำแพง มันเป็นสีขาวๆสะดุดตาเขามากเลย ด้วยความสงสัย เดินเข้าไปดู ก็เดินเข้าไปปั๊บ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  โฟกัส ปรากฏว่ามันเป็นใบประกาศ ของอู่แท็กซี่ที่หนึ่ง เขียนว่าเนี่ยถ้าต้องการจะเรียกรถแท็กซี่เนี่ยให้โทรมาที่เบอร์นี้นี่นี่นะแล้วก็แจ้งที่อยู่มาว่าอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเขาจะส่งแท็กซี่ไปรับ เป็นใบโปรชัวร์เกี่ยวกับการให้บริการแท็กซี่ ด้วยความที่ตอนนั้นน่ะเดินมาตั้งนานละ รถประจำทางก็ไม่มี แท็กซี่ก็ไม่ผ่าน เอาไงอ่ะ ก็อ่ะ ลองโทรดูเว้ยเผื่อจะมีแท็กซี่เนี่ยมาจริงๆแต่ก็ไม่ได้กะให้มาหรอกก็ลองโทรดูเพราะว่าคนบ้าอะไรจะเอาโบชัวมาติดในบ้านร้างถูกไหม เออเขาก็เลยลองโทรไปครับกดเบอร์ตึ๊ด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 โทรไป ตืดตืด ปรากฏมีคนรับจริงๆรับสายขึ้นมา สวัสดีครับ ที่นี่บริษัทนี่นี่นี่ครับบริษัทแท็กซี่ฮะ มีอะไรให้รับใช้หรือเปล่าครับ อ๋อบริษัทแท็กซี่เหรอ อ๋อพอดีผมอยู่ที่เมืองนี้นี้เนี่ยครับอยู่ตรงจุดจุดเนี้ย ช่วยส่งรถมารับหน่อยได้ไหม ปลายสายก็เลยบอกว่า ได้ครับลูกค้าแต่ว่าตอนนี้แท็กซี่ของเราอ่ะอยู่ไกลจากจุดนั้นมากเลยนะครับถ้าจะให้ไปถึงจุดนั้นเนี่ยน่าจะใช้เวลาประมาณสักสามสิบนาทีอ่ะคุณลูกค้ารอได้ไหม ได้ครับได้ครับมาเลยมาเลยเดี๋ยวผมรออยู่ที่ตรงนี้ตรงนี้นะครับก็บอกพิกัดไป ก็คุยกันตกลงกันเสร็จปุ๊บ วางสาย เขาก็เลยเดินต่อไปอีกนิดนึง เพื่อที่จะไปรอยังจุดนัดหมายว่าเออที่เขาบอกกับบริษัทแท็กซี่อ่ะมันอยู่ตรงนี้ตรงนี้นะ ก็เลยเดินไป ซึ่งข้างหน้าเขาห่างไปไม่ไกลเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆป้ายรถเมล์นะครับมีไฟอยู่มีที่นั่งรอมีอะไรอยู่ เขาก็เลยเดินไปตรงนั้นนะครับไปนั่งรอแท็กซี่ หลังจากที่เดินไปนั่งอยู่ตรงป้ายรถเมล์เนี่ย เขาก็นั่งมองนู่นมองนี่ไปเรื่อยเนาะก็มองซ้ายมองขวาไปเรื่อย ข้างหน้าเขาเนี่ยมันก็จะเป็นถนน ข้างหลังเนี่ย จะเป็นป่า ข้างขวามือก็จะเป็นไอ้ที่เขาเพิ่งเดินผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยแหละก็คือเป็นทางที่เขาเดินมา ส่วนทางซ้ายเนี่ย มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆเนินเขา มันจะเป็นเหมือนเป็นเนินเล็กๆอะครับมัน จะเรียกว่าเนินมันก็มันก็ใช่อะจะว่าเรียกเป็นก้อนหินมันก็ไม่เชิง มันเป็นเนินเล็กๆกลางๆอันนึงอะ แต่ว่าไม่รู้ว่าคือเนินอะไรนะ เขาก็เอ๊ะทำไมตรงนี้มันมีเนินด้วยเหรอเนี่ยทำไมมาตั้งอะไรอยู่ตรงนี้มันมีเนินมีภูเขาด้วยเหรอ ก็มันก็ไม่สนใจเนาะก็หันไปมองทางอื่นแทนละกันเพราะว่าไอ้ตรงเนินเนี่ยมันค่อนข้างน่ากลัว ก็นั่งดูนั่งอะไรไปครับประมาณสัก สิบห้านาที ปรากฏว่ามีรถแท็กซี่มาปื๊ด เทียบข้างทาง เขาก็สะพายเป้มาเลยปุ๊บปุ๊บ เปิดประตู ก็ถามคนขับบอกว่า นี่ใช่รถแท็กซี่จากบริษัทนี้หรือเปล่า คนขับก็ดูทรงไม่ค่อยอยากจะคุยด้วยนะครับเป็นผู้ชายวัยรุ่นแล้วก็หน้าโหดๆหน่อย ก็หันมามองหน้าเขาแล้วก็บอกว่า ใช่ ซึ่งพูดไม่ดีเลย แล้วก็อย่างที่เรารู้กันคือในประเทศญี่ปุ่นน่ะการบริการของเขาอ่ะมันค่อนข้างที่จะดีเยี่ยมเลยใช่ไหมการพูดการจาอะไรพวกนี้เขาค่อนข้างที่จะใส่ใจกับการบริการมากๆอ่ะ แต่ว่าผู้ชายคนนี้เขาไม่ได้พูดจาแบบนอบน้อมแบบนั้นเลย แต่ด้วยที่ตอนนั้นไม่มีทางเลือกอ่ะ ถ้านั่งอยู่ตรงเนี้ย ก็เสี่ยงจะโดนทำร้ายอาจจะเจอโจรหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ก็อ่ะเดี๋ยวค่อยไปคอมเพลนที่หลังเว้ย ก็ขึ้นไปก่อน ก็เปิดประตูหลังขึ้นไปเอาของเอาอะไรไปวางปุ๊บ ปิดประตูพับเข้ามา แท็กซี่ก็ออกไปปึ๊บ ระหว่างทาง เขาก็มองข้างทางไปเรื่อยๆนะครับก็มองดูว่าเออเนี่ยที่เมืองเมืองนี้มันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างหรือเปล่าก็มอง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 ไปเรื่อยๆในระหว่างที่มองก็ชวนคนขับคุยไปด้วยว่า เนี่ยผมอ่ะเป็นนักข่าวนะมาทำข่าวเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับเนี่ยคุณรู้หรือเปล่าว่าผมมาไปทำเรื่องนี้มาเรื่องนั้นมาเรื่องโน้นมาก็คุยพยายามชวนคนขับรถเนี่ยคุย แต่คนขับรถเนี่ย ไม่ตอบอะไรมาสักคำเลย ชวนคุยเท่าไหร่ก็ไม่ยอมตอบนั่งเงียบหน้าตาขมึงตึงแล้วก็มองตรงอย่างเดียวขับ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 รถไปอย่างเดียว จนระหว่างที่เขากำลังพูดอยู่กำลังคุยอยู่เขาก็เลยลองเปิดประเด็นว่า เนี่ย ในเมื่อคุณขับรถอยู่แถวเนี้ย คุณพอจะรู้เกี่ยวกับตำนานเนินฝาแฝดบ้างไหม หรือว่าไอ้ตำนานหมู่บ้านที่มีเด็กแฝดเยอะที่สุดอ่ะ คุณพอจะรู้บ้างปะ พอโชเฟอร์ได้ยินคำนี้ปุ๊บ เขาบอกว่ากิริยาของโชเฟอร์เนี่ย หน้ามือเป็นหลังมือเลย คือจากเป็นคนเงียบๆอ่ะ ตอนนี้เริ่มแบบพูดจ๋อเลยอ่ะบอกว่า ผมก็พอรู้อยู่นิดหน่อยอ่ะ แต่ผมมีคำเดียวอยากจะบอกคุณว่า เมืองที่คุณกำลังจะไปอ่ะ มันเป็นเมืองต้องคำสาป ไหนไหนมันต้องคำสาปยังไงอ่ะเล่าให้ผมฟังหน่อยเดี๋ยวผมจะได้เอาไปทำข่าว เขาก็หยิบสมุดขึ้นมาครับเตรียมจดสิ่งที่ผู้ชายคนนั้นกำลังจะพูด ผู้ชายคนนั้นเล่าให้ฟังครับประมาณว่า ก็ในตำนานนะครับในสมัยก่อนเขาบอกว่าที่หมู่บ้านตรงนั้นน่ะมันเคยมีครอบครัวครอบครัวหนึ่งเป็นครอบครัวที่คลอดลูกออกมาเป็นแฝด แล้วลูกแฝดที่คลอดออกมาเนี่ย ก็จะเป็นผู้ชายคนหนึ่งแล้วก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งการที่เกิดแฝดผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยชาวบ้านในยุคนั้นน่ะเขาบอกว่ามันจะทำให้ตัวของหมู่บ้านน่ะเกิดกาลากินีหรือว่าเกิดความอัปรีภายในหมู่บ้าน ตัวของคนในหมู่บ้านเนี่ยเขาก็เลยพยายามจะขับไล่ครอบครัวเนี่ยให้ออกไปจากหมู่บ้าน หรือไม่ก็พยายามแยกเด็กสองคนเนี่ยให้ออกจากกัน ไม่ให้ใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยอยู่ร่วมกันเพราะว่ามันอาจจะเกิดอาเพศอาจจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นในหมู่บ้าน ทีนี้ด้วยความที่ครอบครัวเนี่ยเขากลัวคนในหมู่บ้านจะทำร้ายเนาะ ก็เลยมีการแยกสองคนออกจากกัน ก็คือคนหนึ่งอ่ะ ไปอยู่กับคุณพ่ออีกต่างเมืองหนึ่ง ส่วนอีกคนหนึ่งอ่ะ ก็อยู่กับแม่ แล้วก็ทิ้งช่วงระยะเวลาไปนานเลย จนในหมู่บ้านอ่ะมันก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเนาะก็ทิ้งเวลาห่างไปนานเลยประมาณสักยี่สิบปี ปรากฏว่าพอผ่านไปยี่สิบปี ไปไปมามาจับพลัดจับผลูยังไงก็ไม่รู้ ปรากฏว่าไอ้แฝดสองคนเนี้ยที่เป็นต้นเหตุของหมู่บ้านเนี่ยได้กลับมาคบกันคบกันเป็นฉันชู้สาวอะ แต่ว่าตอนนั้นทั้งคู่ยังไม่รู้นะว่าตัวเองอะเป็นแฝดกันในสมัยเด็ก แล้วพอคบกัน พอพามาเจอกัน ปรากฏว่าคุณแม่แล้วก็คุณพ่อของทั้งสองคนก็จำได้เดี๋ยวว่าเฮ้ยตัวเองเคยมีลูกแฝด ก็เลยพยายามแยกให้สองคนนี้เหมือนกับให้เลิกกันพยายามจะยุยงว่าเอ้ยมันคบกันไม่ได้นะเป็นคนในสายเลือดเดียวกัน แต่ทั้งสองคนด้วยความที่รักกันไปแล้วอ่ะ ก็ไม่สามารถจะแยกกันได้ ก็เลยพากันหนีไปอยู่ในกระท่อมที่หนึ่งที่อยู่ท้ายหมู่บ้านไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันสองคน แล้วด้วยความที่ชาวบ้านน่ะเขาก็กลัวว่าเฮ้ย ไอ้ตามตำนานเขาบอกว่าถ้ามีแฝดชายกับแฝดหญิงอยู่ในหมู่บ้านเนี่ย มันจะเกิดอาเพศนี่หว่า ก็เลยมีอยู่วันหนึ่งตัดสินใจว่าจะทำยังไงก็ได้เพื่อที่จะกำจัดคู่รักคู่นี้ที่เป็นแฝดกันเนี่ย ก็เลยมีอยู่คืนหนึ่ง ชาวบ้านเขาก็เลยย่องไปจุดไฟเผากระท่อมที่สองคนนั้นน่ะอยู่ แล้วเหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ยก็เลยทำให้ คู่รักสองคนเนี้ยที่เป็นแฝดกันเนี่ย โดนไฟคลอกตายในหมู่บ้านเลย แล้วหลังจากนั้นเนี่ย หมู่บ้านเนี่ยก็ใช้ชีวิตกันเหมือนปกตินะ แต่พอหลังจากนั้นไม่กี่วันไม่กี่วันเข้าเนี่ย คนในหมู่บ้านก็คลอดลูกออกมา แล้วลูกของคนในหมู่บ้านเนี่ยก็เป็นแฝดกัน แต่ว่าเป็นแฝดเพศเดียวกันนะ ตอนนั้นทุกคนในหมู่บ้านก็อ้าวไม่ได้คิดอะไรเอาออกออกลูกแฝดมาปกติ จนอีกครอบครัวหนึ่งคลอดออกมา ก็เป็นแฝดเหมือนกัน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยส่วนใหญ่นะครับก็จะมีแต่แฝดเนี่ยออกมาทั้งนั้นเลย เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนในหมู่บ้านนั้นน่ะ จะเป็นฝาแฝดหมดเลย เขาก็เลยเชื่อกันมาว่าที่หมู่บ้านแห่งนี้ถ้าใครมาอยู่ จะต้องออกลูกเป็นแฝดหรือว่าคลอดลูกออกมาเป็นแฝด ก็เล่าให้ฟังประมาณนี้นะครับตัวของยูตะเขาก็จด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 ไป แล้วด้วยความที่ยูตะแกก็ หัวสมัยใหม่เนาะ <laughs> เสียงเสียงเน่อเลยนะด้วยความที่ยูตะเขาก็เป็นคนหัวสมัยใหม่อะเนาะ เขาก็เลยแย้งขึ้นมาบอกว่า อ้าวแล้วอย่างเงี้ยมันไม่เกินไปหน่อยเหรอมันไม่ make sense หรือเปล่าว่า เออทำไมแค่คนคลอดลูกออกมาแค่แฝดคนละเพศเนี่ย ทำไมถึงต้องเนรเทศเขาย้ายไปอยู่ที่อื่นด้วย แต่ทางโชเฟอร์เนี่ยก็บอกว่า เขาไม่รู้ เขารู้แค่นี้แหละ ยูตะก็เลยถามอีกว่าแล้ว มันมีเหตุการณ์อะไรแปลกๆเกิดขึ้นในหมู่บ้านต่อจากนั้นอีกหรือเปล่าแบบว่ามีผีหรือว่า มีใครพบเจอวิญญาณของสองคนนั้นไหม ในระหว่างที่ถามคำถามนี้จบ ปรากฏว่าคนขับแท็กซี่เหยียบเบรกเลยเอียด รถจอดปุ๊บ แล้วก็บอกว่า ถึงละ คุณลงไปได้ละถึงที่หมายละ พอก็เอาเอา แล้วไม่ตอบหน่อยเหรอ ถึงละ ลงเลยลงเลยถึงละ เขาก็หยิบเงินขึ้นมาครับหยิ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 บ จ่ายให้กับ โชเฟอร์ไปแล้วก็เปิดประตูขนของลงมาปุ๊บวางพับ รถแท็กซี่ก็เคลื่อนออกไปปุ๊บขับออกไปตามทางเหมือนเดิม เขาก็เอ๊ะ หรือว่ามาครั้งนี้เนี่ยมันจะได้คอนเทนต์อะไรสนุกสนุกหรือเปล่า ก็เออก็ดีนะก็ได้เออได้อย่างน้อยก็ได้ข้อมูลมานิดนึงแล้วอะว่าในหมู่บ้านเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นถูกไหม ก็เก็บกระเป๋าครับหยิบสะพายหลังขึ้นมาปุ๊บ หันหลังกำลังจะเดินเข้าโรงแรม ปรากฏว่าพอหันหลังมาตกใจเลย เพราะว่าข้างหลังเนี่ย มันไม่ใช่โรงแรม แต่ว่ามันเป็น สถานที่ที่เขาเพิ่งขึ้นมาตอนที่เขาโบกแท็กซี่นั่นแหละ เขาก็เฮ้ย ขอโทษนะครับ ชิบหายแล้ว มันหลอกกู มันพากูวนมาที่เดิม โอ้โหตอนนั้นโกรธมาก โกรธโชเฟอร์แท็กซี่มาก แล้วก็โอ้โหแล้วทำไงอ่ะมันพามาส่งที่เดิมอ่ะหรือว่าเราคุยอะไรไม่เข้าหูมันหรือเปล่าวะทำไมมันต้องพามาส่งที่เดิมด้วย ก็ดูนาฬิกา โอ้โหตอนนี้เที่ยงคืนกว่าแล้วจะไปหารถที่ไหนวะเนี่ย ในระหว่างที่เซ็งๆอยู่อ่ะ ก็เดินคอตกครับขึ้นไปบนป้ายรถเมล์เอากระเป๋าวางพึบนั่งกุมขมับเลยโอ้ยจะไปหารถที่ไหนวะดึกดื่นขนาดเนี้ย นั่งกุมขมับคิดทุกอย่างเลยว่าจะเอาตัวรอดยังไง ในระหว่างที่คิดอยู่ ได้ยินเสียงรถมาไกลๆแล้ว จอดปุ๊บ เงยหน้าขึ้นมาดู ปรากฏว่าเป็นรถแท็กซี่มาจอด เขาก็เอ้า มันมารับแล้ว ขอด่าสักหน่อยเหรอวะก็เดินเดินเดินปุ๊บเปิดประตูฟึบ เฮ้ย มึงเล่นอะไรวะมึงพากูมาส่งที่เดิมทำไมเนี่ย คนขับรถก็เลยหันมาแบบทำหน้างงๆแล้วอะอะอะไรครับคุณลูกคุณลูกค้าคืออะไรครับ เขาก็เอ้ย คนละคนนี่หว่า เขาก็ถามคนขับรถบอกว่า นี่คุณ ก่อนหน้านี้บริษัทคุณได้ส่งคนมารับผมหรือเปล่า อ๋อไม่ได้มาครับคุณลูกค้าขอโทษจริงๆนะครับพอดีผมหลงทางนิดหน่อยอ่ะผมไม่ค่อยชินกับเส้นนี้ครับคุณลูกค้า ปรากฏว่ารถคันที่มาใหม่อ่ะคือเป็นรถของบริษัทแท็กซี่ที่เขาโทรไปในตอนแรกนั่นแหละ เขาก็เอ้าแล้วเมื่อกี้นั่งรถใครวะ ระหว่างที่กำลังคุยกับคนขับแท็กซี่อยู่ เขาก็มองไปข้างหน้า ซึ่งไฟรถแท็กซี่อ่ะเนาะมันจะส่องไปข้างหน้าเขาก็จะเห็นว่าข้างหน้ามันจะเป็นเนินที่ตอนแรกมันเป็นมืดๆใช่ไหม เขาก็เลยมองเข้าไป ก็เลยถามแท็กซี่บอกว่า แท็กซี่ เนินอะไรอ่ะ อ๋อตรงนั้นน่ะเหรอครับเห็นเขาบอกกันว่ามันเป็นเนินเอ่อมันเป็นเนินฝาแฝดนะครับเห็นบอกว่าเป็นเนินที่เอาไว้ฝังสองพี่น้องของใครสักคนนี่แหละ ที่เสียชีวิตในอดีตนะครับผมก็รู้แค่นี้แหละครับ เท่านั้นแหละเขารีบเก็บของเก็บอะไรปุ๊บ ขึ้นรถแท็กซี่ แล้วก็ให้แท็กซี่อ่ะ พาไปส่งที่โรงแรม แท็กซี่เขาก็ขับไปเขาบอกโรงแรมที่ใกล้ที่สุดนะครับก็ขับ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 ไป ไปถึงโรงแรม ก็เข้าพักกันตามปกติเนาะก็นอนคิดทั้งคืนเลยว่าเอ๊ะ เมื่อคืนที่นั่งแท็กซี่เนี่ยเขาเจออะไรกันแน่ แล้วคนขับเมื่อวานน่ะ คนหรือผี นอนไม่ค่อยหลับเลยคืนนั้น จนก็กินเวลาไปจนถึงตอนเช้า ก็ตื่นขึ้นมา สิ่งแรกที่ทำเลยคือ ไปที่ศาลาข้อมูลของหมู่บ้านก่อนเลยว่าในหมู่บ้านน่ะศาลาอะไรที่พอจะให้ข้อมูลเกี่ยวกับหมู่บ้านได้บ้างหรือเปล่า อย่างถ้าเป็นในประเทศไทยอ่ะมันจะมีหอสมุดของอำเภอหรือว่า หอสมุดของหมู่บ้านใช่ไหมที่จะรวบรวมข้อมูลอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ในหมู่บ้านนั้นๆถูกไหม ในญี่ปุ่นก็มีเหมือนกันเป็นศาลาประชาคมใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะเรียกว่าประชาสมาคมไม่ใช่ ศาลาประชาคมเออที่จะ รวบรวมประวัติศาสตร์ต่างๆของสถานที่ตรงนั้นนะว่ามันเคยเกิดอะไรบ้าง ยูตะเขาก็ เดินเข้าไปครับไปหาข้อมูลเลยปรากฏว่าที่หมู่บ้านเนี้ย มันมีตำนานแบบนั้นจริงๆและเขาก็เลยรู้ว่าที่เนินตรงนั้นน่ะ มันเป็นเนินของสองพี่น้องที่ในอดีตอ่ะ เคยถูกเผาที่กระท่อมจริงๆ แล้วหลังจากนั้นเขาก็เลยนั่งรถมาที่เนินตรงเมื่อคืนเนี่ยที่เขาเห็นน่ะเพื่อที่จะมาดูว่าตรงเนินตรงนั้นน่ะ มันใช่ของสองคนนี้จริงๆหรือเปล่า ก็มายืนอยู่ที่หน้าเนินเนินฝาแฝดเนี่ย แล้วก็มองเข้าไป ซึ่งหน้าเนินน่ะก็จะมีชื่อเขียนใช่ไหมว่า เออเจ้าของเนินเนี่ยชื่อนี้นี่นี่นะกับอีกเนินนึงชื่อนี้นี่นี่เขียนไว้ แล้วในระหว่างที่เขากำลังจ้องมองไปที่เนินเนี่ย เขาก็เห็นว่า มีเด็กฝาแฝดคู่หนึ่ง เป็นแฝดชายกับแฝดหญิง เดินผ่านหน้าเขาไป เรื่อง ประมาณนี้ครับผม